นี่คือย่านคิชิโจจิ วันนี้เราตั้งใจมาสวนสาธารณะ แล้วก็เจอเหมือนย่านที่เป็นแบบ มันขายสินค้ามือสองนะ ร้านดูน่ารักน่ารัก เออ เห็นป้ายธงไทยคำว่าสวัสดีด้วย
นี่ร้านน่ารัก
นั่งรถไฟมาไม่ใช่ของ เจ อาร์ ก็นั่งมาเรื่อยๆ ส่วนใหญ่น่าจะของมือสองใช่ไหม ประมาณนั้น กินไหม ลองท้อง ได้หมดอะ ลองท้องกันไง
สวัสดีครับ มาต่อกันอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาที่สวนสาธารณะอิโนกาชิระนะ อยู่เขาเรียกย่านอะไรนิชิโจจิ ก็ดูในอากูแล้วมันสะพรั่งมาก ต้องมาถ้ามีซากุระ แล้วระหว่างทางเดินก่อนจะเข้าไปในสวนสาธารณะก็อย่างที่เห็นในภาพนะครับ เป็นร้านน่ารักน่ารักสไตล์แบบสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่น จะว่าเหมือนบ้านเราก็ไม่เหมือนนะ ของเขาจุกจิกน่ารัก วันนี้อากาศดีด้วย แต่เดี๋ยวไปเดินดูกันดีกว่า ว่าวันนี้จะเห็นซากุระกันไหมเนาะ ไป
ไปดูกันว่าซากุระที่นี่จะบานไหม
โอ้
ไม่บาน
ถ้าใบไม้เปลี่ยนสีก็น่าจะสวย
ตรงนี้ทั้งนั้นเลยนี่ แต่มันไม่บานใช่ไหม
เออริมน้ำอ่ะซากุระ
ก็นั่นไง ไม่บานเลยสักต้น
มันตูมอะจืมอะจืม
มาดูวิวกันก่อนดีกว่า แดดมาทางนี้สวยด้วย ถ้าตรงนี้บานนะ
สวยสวย
อื้อหือ จะไม่ อื้อหือ
เนาะ
เนี่ย เห็นแต่ตุยตุยออกมา อีกสองวันก็ไม่บาน ฮะ ทุกคนมาพายเรือเป็ดกัน ไปเล่นไป ก็บานจ้อยลอยจ้อยลอยอยู่นะ
เป็ดเต็มน้ำเลย
พาเดินชมนะครับ ซากุระบานเป็นดอกๆไป ไม่ได้บานทั้งต้น
จะย้อยลง
นี่เห็นไหม เห็นกันเปล่าอ่ะ มันจะบานเป็นดอกๆเอาอ่ะ
เขาเอาเหล็กอะค้ำต้นซากุระเลยอะคือถ้ามันบานอะมันคงย้อยลงน้ำ
ก็เนี่ย ก็ที่เขาถ่ายรูปมาสวยๆไง เขาบอกวันที่ยี่สิบสองซากุระบานนั่น ฝั่งนู้นมีบานอยู่ ไป ไปดู
โอ้ตรงนี้ ก็บาน
คือพูดง่ายๆ
โอ้ตายแล้ว
กูกำลังจะบาน มึงก็เย็น กูเลยบานไม่ออก
มันอั้นมานานแล้วจ้ะ
ไม่งั้นที่นี่อย่างสวยนะ
โอ้ดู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 นี่แหละเปาะแปะแตกเปาะแปะแล้วอ่ะ
นี่ มองเห็นกันไหมเอ่ย เนี่ย แค่เนี้ย เออ นี่ไง นี่ก็มีหน่อยนึง วันอาทิตย์จะมาไหมเนี่ย
มายังไงก็มาไม่ไกลบ้านด้วย
เอาไม่ไปอุโนะอุโนะแล้วเหรอ
วันเสาร์ไงโอ้สวย
อุเอโนะไม่น่าจะได้ ไม่น่าจะบาน
โอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ยังดูมีความหวังนะเนี่ยดูมีความหวังว่า
น่าต้นนั้นก็บานแล้ว
ใช่ดูมีความหวังว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะบานอีก
แสดงว่าเมื่อเช้านี้ก็ฝนตกอยู่ ที่เดินมานี่คือซากุระทั้งนั้นนะครับ จะบอกให้ แล้วเรือเป็ดนี่เต็มอ่ะ น่าจะจองยาก
เราเดินข้ามสะพานนี้ปลอดภัย
อันนี้แผนที่ เราควรจะไปดูชิบิก่อน
ใช่แล้ว
อ่ะโอ้โห มี มีพระอาทิตย์อยู่ข้างหลังหัว
แสงกำลังสวยมาก
ไป พร่ำเพ้อไป อ่า มุมนี้บานเยอะหน่อย โดนแดดจัดๆ มุมที่โดนแดดไม่จัดก็จะบานน้อยหน่อย น่ามุมนั้นเลย มุมนั้นเลยจ้า ต้นเนี้ย บานดีที่สุดละ เป็นรุ่นสีขาวอมชมพู มีอยู่ในร่มนิดหน่อย และต้นนี้ก็เป็นตำแหน่งที่คนมานั่งจับจองที่สไตล์ญี่ปุ่นเนาะ เอาละดูกันให้แจ่มๆนะจ๊ะ บานแบบเหมือนเกือบเต็มต้นอ่ะ ต้นนี้น่าจะออกก่อนเพื่อนเนาะ ใบเบย
ออกขอบใบเลย
มาหมดละ แต่ยังโรยไม่หมด แต่บางช่อก็ยังพุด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 อยู่นะ ถือว่าเยอะที่นี่ มีศาลเจ้าด้วยนะ นี่ศาลเจ้าอยู่นี่ เขาห้ามเข้าทางนี้ เราก็เดินชมเฉยๆแล้วกัน เราคงไม่ค่อยถูกดวงกับศาลเจ้า
ก็อย่างที่เห็นนะครับ เดินกันมาก็เกือบจะสวน จริงๆมันไม่ครบสวนสาธารณะหรอก เพราะว่าในนี้เห็นเขาว่ามีอะไรนะ พิพิธภัณฑ์ของจิบิ ไม่รู้รู้จักกันไหมนะจิบิ ผมแฟนตัวยงเหมือนกัน แต่ไม่ได้เข้าไป เพราะว่าเราอยาก เรามาตามล่าซากุระ ก็เลยพยายามจะหาให้เจออะไรประมาณเนี้ย แต่สุดท้ายก็หาไม่เจอ มุมนี้นี่นี่ตามรูปนี้เลย ถ้าซากุระบานนะ โอ้โห จะอลังการมาก ตอนนี้ถ้าอยากเห็นของจริง ลองไป Street View ใน Google ดู แบบสะพรั่งมาก ถ้ามีโอกาสจริงๆ คิดว่ายังไงก็ต้องไปอีกรอบให้ได้ครับที่นี่ มันอลังการยิ่งใหญ่ แล้วเดินง่าย เดินไม่ยาก และแน่นอนว่าเรายังขาดพิพิธภัณฑ์จิบิที่ยังไม่ได้เข้าไปอีกที่หนึ่ง เสร็จแล้วต่อจากนี้เนี่ย เดี๋ยวเราก็ต้องตามแผน ก็จำไม่ค่อยได้ว่าจะไปไหนเหมือนกัน แต่ต้อง ต้องไปเรื่อยๆ เพราะเป้าหมายเราก็คือไปตามหาน้องซากุระหรือพี่ซากุระนั่นเอง ยังไงติดตามกันต่อนะครับ
ตอนนี้มันก็จะมืดๆหน่อย วันนี้เรามากินอีกร้านหนึ่งเนาะ ซูชิข้าวปั้นอีกแล้ว เรียกว่าข้าวปั้นร้อยเยนก็ได้ ก็อาหารจะมีตามนี้เลย เนี่ยเป็นอย่างนี้
Local สุดๆโอ้หอย
ใช่โลโก้สุดๆ หอยกระจ้อยร่อย
หอยทรายอ่ะ
แล้วเมนูเขามีอยู่ตรงนี้นะ แต่ว่าไหลมาเรื่อยๆ ตอนนี้สั่งตามเมนูเขามีเมนูภาษาอังกฤษนะ
โอ้ไข่แบบ
แล้วก็ไม่ได้แพงมากด้วย
อืม
กินก่อนแล้วกัน อ่ะ กินก่อน เดี๋ยวมันเกะกะเขา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยว่าว่าได้ถ่ายหรือยังราคาจาน
อ่ะให้ดูไว้ นี่จาน
ไม่ไม่ไม่แพงไม่แพง
มากินดีกว่า หิวละ เรามากินร้าน ร้านอะไรวะ เทนกาซูชิอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ร้านอยู่ตรงนี้ ทรงก็ประมาณซูชิร้อยเยน ราคาถูก อาหารคุณภาพใช้ได้สมราคา เทนกะเหรอ
เป็นกะ
อ่า เทนกะซูชิ อยู่ตรงแถวสถานีรถไฟ จูจูริอะไรสักอย่างนะขึ้นให้หลังแล้วจำไม่ได้ชื่อเรียกยาก
เพราะเราก็สุ่มๆมา
อืม อ๋อ รู้แล้ว ย่านคิจิโจจิ สถานีคิจิโจจิ เพราะเรามาสวนสาธารณะ ก็ของกิน น่ารักน่ารัก เยอะอยู่
อาหารไม่แพงราเมงก็แบบ
<coughs> นี่ไฮบอลแก้วละเก้าสิบเยนเอง
หกเจ็ดร้อยอ๋อ
แต่เมาพอแล้วมั้ง วันนี้ฝนตกตั้งแต่กลางวันน่ะ ไอ้ตั้งแต่เช้า ตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเช้ายันกลางวันเลย เลยไม่ได้ออกไปไหน เพิ่งจะออกมาตอนบ่าย ก็โอเค เดี๋ยวให้ดูสถานีรถไฟว่าเป็นไง ชิจิโจจิ คิชิโจจิ เนาะ เข้าใจตรงกัน มาเที่ยวได้ เที่ยวเล่นก็น่าเที่ยวอยู่ตรงนี้ ป่ะ
เรียกว่าเหมือนตรอกกินดื่มของเกาหลี แต่อยู่ในย่าน ใจกลางของโตเกียว เพราะมันก็เชื่อมติดกับชินจูกุนี่แหละ หลงทางมาจ้า เห็นแสงไฟก็ปรี่เข้ามาเหมือนแมงเม่า บินเข้ากองไฟ เจอเลย หมูสามชั้นอะไร ทุกอย่างเลย โอ้ร้านนี้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหรอ มาม่า มีไส้ย่างด้วย โซจู โหดูนะ ฝรั่งฝรั่งก็นั่งกันอยู่ข้างใน ขายของไอดงไอดอลอยู่นี่กองอยู่ในซอยเนี้ย ยังไม่รู้ว่าตรงเนี้ยมันคือตรงไหน เดี๋ยวค่อยเอามาแปะหรือบรรยายตามหลังอีกทีก็แล้วกัน ตอนนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดู เออ มาเที่ยวญี่ปุ่นยังไงให้ได้ฟีลแบบเกาหลีเด้อ ไทยยังแยกๆกัน อันนี้เกาหลีเขาร่วมใจกันทั้งซอย
ที่เห็นนี่ก็เป็นถนนเนาะ แล้วก็มาหาข้อมูลแล้ว เขาเรียกย่านชินโอคุโบะ ก็คือแถวเนี้ยอย่างที่เห็นเลย มีแต่ร้านค้าสไตล์ สไตล์เหมือนเกาหลีอะ เหมือนตอนที่เราไปเที่ยวเกาหลีก็จะเป็นร้านประมาณแบบนี้แหละ ทั้งเส้นเลยอะ ไอตอนมาเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องหรอก หลงๆมา ก็ประมาณว่าเราก็นั่งรถเล่นของเราไปเรื่อยอะ กลับมาจากไอ้คิชิโจจิ แล้วก็เหมือนกับว่า จริงๆวันนี้เรารู้สึกว่าเราจะไปกินอาหารเย็นอีกที่หนึ่ง แต่เดี๋ยวมันจะยาวไปอาจจะทำคลิปแยก เป็นร้านสไตล์โรโบต้าเนาะ แล้วก็เดินกลับอะ ก็เลยเจออะไรอย่างที่เห็นนี้ อย่างอันเนี้ยเป็นร้าน เป็นร้านแบบตีเบสบอลน่ะ ประมาณนั้น แล้วก็พอถึงที่พักกลับเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำให้มันสดชื่นขึ้น ก็ออกมาเดินเล่น ไหนๆก็มาแล้วไม่อยากอยู่แต่ในห้อง ก็เลยมาเจอย่านนี้ที่เขาเรียกว่าอะไรชินจุกุโกลเด้นไก ไม่เคยรู้มาก่อนเหมือนกัน ย่านนี้มั่นใจว่านักท่องเที่ยวไม่ได้มา นักท่องเที่ยวแบบทัวร์ไม่มาแน่ๆ ก็คือมันเป็นเหมือนตรอกข้าวสารผสม ผสมอะไรดีอะ คือแบบมีแต่นักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาติ ซอยเล็กๆ ร้านหนึ่งนั่งได้ไม่กี่คนน่ะ นั่งได้น้อยมาก เราอยากจะลองนั่งกินดูบ้าง แต่เราหาที่นั่งไม่ได้เลย อ่ะ อันนี้เราตอนกลับออกมาจากอะไรโกลเด้นไกก็หาอะไรรองท้องก่อนนอน เป็นร้าน สไตล์เหมือนแบบเรียกว่าข้าวแกงบ้านเราได้ไหม ราคาไม่แพงอ่ะ อาหารก็รสชาติกินได้พอใช้ได้ กินให้มันอิ่ม แล้วก็เข้าไปนอน สบายๆ ประมาณนั้นนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมกันมา ว่าจะสรุปให้เลยไม่ได้สรุปเลย เดี๋ยวไปดูกันคลิปต่อไปครับ ยังเหลืออีกวันหนึ่งมั้งก่อนจะกลับ อาจจะมาช้าหน่อย แต่ก็มาติดติดตามกันด้วยนะครับ